สวัสดีครับ นี่ทำพาเว้าได้คือเก่าพี่น้อง ครับ มื้อนี้พาเด็กน้อยทีมงานมาอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ แวะผ่านไปผ่านมา ทางสถานที่ที่น่ารับชมบรรยากาศได้ดีครับ พาชมบรรยากาศยามช่วงเช้าๆ ครับ กับอยู่ที่ไหนใครรู้ตอบด้วยนะครับ พาชมบรรยากาศกันครับ ยามเช้าๆ เลยพี่น้อง สบายดีครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดพักรถนะครับ จุดพักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องที่เดินทางไปมาสายชัยภูมิ หนองบัวแดงนะครับ มีอาหารหลากหลายมากมายหลายอย่างครับพี่น้อง จุดพักรถ เดี๋ยวพาย่างชมครับ ย่างชมบรรยากาศ จุดพักรถ นี่ลูกชิ้นทอดครับ ลูกชิ้นทอดกลางภู <laughs> แซ่บคือเก่า พ่อใหญ่ธรรมพาเว้า อันนี้พักรถครับ อยู่บนเทิงภูครับมื้อนี้ นี่เรียกว่าวัดผาเกิ้งนะครับ หรือว่าคนชัยภูมิรู้กันดีคือ ผาเกิ้งชัยภูมินะครับ สถานที่ อิหยังก็แม่ เอิ้นหยังก็
เทวดาแฝด
หม่องเนี่ย
แม่น แม่น แต่ว่าเพิ่นหังบ่เอิ้นกันดอก
แต่ก่อนเพิ่นผาเกิ้งเนี่ยเนาะ
จ้า
ปัจจุบันนี้เขา
เพิ่นก็เอาแต่ก่อนคือเก่าบัดนี้
เป็นเทวดาแฝด
แม่น มันบ่คล้อง มันบ่แม่นอ่ะ
อ๋อ ครับ
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่ อย่าถิ่มของเก่า อย่าเล่า
แม่น
ของใหม่เลยไป ของเก่า ฮีตเก่าของเดิมเฮานี่ล่ะ สถานที่ตรงนี้คือผาเกิ้งชัยภูมิครับ วัดชัยภูมิพิทักษ์เนาะนะครับ วัดชัยภูมิพิทักษ์อยู่ด้านบนครับ ด้านบนนี้นะครับ นี่คือจุดพักรถที่แต่ก่อนหม่องนี้ที่มันเป็นจุดพักรถคือว่าดินมันสไลด์เนาะ ดินมันสไลด์เพิ่นก็มาก่อสร้างขึ้นใหม่ครับ เป็นหม่องพักรถที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอเมืองชัยภูมิกับอำเภอหนองบัวแดงนะครับ นี่บรรยากาศสายเมฆหมอกลมฝนครับ และก็ท่ามกลางกลิ่นไอของความสดชื่นของอากาศที่แสนดีครับ พี่น้องที่มาจังหวัดชัยภูมิเด้อ อย่าลืมมาเยี่ยมชม อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ จังหวัดชัยภูมิมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งครับ นี่ครับ บรรยากาศของขุนเขาครับ ต้นไม้ลำธารของพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิ ประตูสู่อำเภอเมืองชัยภูมิ ระหว่างหนองบัวแดง ชัยภูมิครับ มองขึ้นไปหั้นก็ที่เป็นทางขึ้นไปภูแลนคานะครับ อุทยานแห่งชาติภูแลนคาครับ แล้วก็ทางขึ้นไปวัดชัยภูมิพิทักษ์นะครับ จักบาทเท่าหน้ามา ใจเดี๋ยว เดี๋ยวเอาถือไปก่อน พาชมบรรยากาศก่อนนะ สักหนึ่งคลิป วันนี้ก่อนไป อหย่างก็เอิ้นนะ ก่อนไปเกษตรสมบูรณ์ พี่น้องก็มาจอดพักรถ มาจอดพักผ่อนครับ สูดอากาศยามเช้า ดีคือเก่า <laughs> ได้คือเก่าพู้นล่ะ เพิ่นเฮ็ดไอ้ธรรมชาติสรรสร้างมา เฮ็ดเพื่อว่าบ่ให้ดินมันสไลด์ครับ แต่ก่อนดินมันสไลด์ลงมานี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นดินสไลด์ลงไปครับเนี่ย เพิ่นก็เลยเฮ็ดแนวผนังกั้นดินสไลด์ครับ โอ้ ฮอดตำผลไม้หมดแล้วนะ
จ้า
โอ้ ผู้ใดมาเขตนี้แวะซิมของอีแม่ได้เด้อครับ แม่ขายซุมื้อบ่ครับ แม่มาขายซุมื้อบ่
ขายทุกมื้อบ่ติ
ครับ
ขายทุกมื้อค่ะ
โอ้ แซ่บคือเก่าครับ
จ้า มีมะยม มีมะเขือหืน มีสับปะรด
โอ้นะ
มีมะขามอ่อน มีกล้วย
ยาระบายอย่างดี
มียาระบาย
ดีครับดี ครับ บรรยากาศด้านล่างครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านบนครับ พี่น้องที่เดินทางไปทางมาครับ อยาก เดี๋ยวขึ้นมันก่อนนะ ขึ้นมาเต็มก่อน อู้ สวยงามมากครับ นี่คือความสวยสดงดงามของธรรมชาติของเรา รถก็ผ่านไปผ่านมาครับ คนก็จอดซื้อกับข้าวกับน้ำกิน พักรถนำนะครับ เพราะว่าพู้นรถอยู่ด้านล่างครับ รถมันได้เกี่ยวกันมานำภูนำเขาครับ เป็นงอตัวเอสตัวหยังมา ขึ้นมาครับ มีกาแฟให้ทานด้วยนะครับ มีโต๊ะให้นั่งทานด้วยนะครับ พี่น้องครับ รถสัญจรไปมาหลายพอสมควรครับ ชากาแฟบ้านช่างครับ นี่ ขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อครับผม พี่น้องที่ไปมาครับ เห็นร้านชา เอิ้นว่าสาผาเกิ้งเนาะ <laughs> ร้านชาบ้านช่างสาผาเกิ้ง นี่ มาเด้อ และแวะได้ชมบรรยากาศครับ เพิ่นบ่ให้ย่างไปอันตรายท่านว่า แต่ว่าก็สิไปคือเก่าละ คนมึนเนาะ ครับ เดี๋ยวเห็นอยู่พุ่นกับหนองบัวแดงครับ แต่อันไกลๆพุ่นบ่แน่ใจว่าอีหยังพุ่นล่ะ แม่นอำเภอหนองบัวแดงหรือพุ่นล่ะ น่าจะเป็นอำเภอหนองบัวแดงพุ่น ขาวๆอย่างเงี้ย อันนั้นเป็นโรงน้ำตาล นั่นเป็นโรงน้ำตาลครับ โรงน้ำตาลที่เฮาที่ไปนะ เดี๋ยวที่แวะบ้านนาคันหักนาสีดา ไปเกษตรสมบูรณ์นะครับ พุ่นเกษตรสมบูรณ์พูดพุ่นล่ะ เว้าไปจักถืกบ่ถืกบ่ละ หมู่ไปเนาะ ห่างเฮียก็ได้ แต่ว่า เอ้า แม่นว่าแดดออก แต่ว่าอากาศก็ยังบ่ฮ้อนปานใดเนาะ ถือว่าชุ่มฉ่ำดีอยู่ ฝั่งทางนี้เป็นเขาครับ ฝั่งทางนี้เป็นบ้านคนครับ ที่ลงไปนาคันหักครับ นาคันหักแล้วก็ไปต่อหนองบัวแดงครับ หนองบัวแดงก็ไปพุ้นนี่ก็สิเป็นพุ้นล่ะ ภักดีดิ ภักดีจุมพลขึ้นพุ้นเนาะ ขึ้นไปทางเปีย ภักดีจุมพลครับ อันนั้นก็สิเป็นอิหยังวะน่ะ เขาอย่างงี้นะ อิหยังก็ภูเขียวติ อุทยานแห่งชาติอิหยังก็ ทุ่งกะมังอิหยังไหมวะน่ะ อันนั้นทุ่งกะมังพวก คันเว้าผิดก็ขออภัยครับเด้อ คิดว่าที่แม่น <laughs> ยังมีหมอกอยู่เลย ขนาดแดดออกแล้ว ฮะ
หมอกจริงนะครับ
เด้ ขาวๆ นะ ว่ามันหมอกแล้วล่ะ คันบ่แม่นควันนะ <laughs> เด้อ แวะกิน แวะชิม แวะพักรถครับ อยู่ที่บริเวณผาเกิ้งครับ เขาเรียกผาเกิ้งเนาะ ครับ วัดชัยภูมิพิทักษ์ครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องที่ไปที่มาครับ แวะเยี่ยม แวะชิม แวะชมกันครับ ฝากพี่น้องเฮาเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกสาขาอาชีพครับ ไปทำพาเว้าได้คือเก่าครับ ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขๆ หมานๆ ร่ำรวยเงินทองครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง จั่งใดก็ได้คือเก่าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ